คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะตามนัดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มื้อนี้กะมาพบกับน้ำเชียในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม65เด้อค่ะ มื้อนี้น้ำเชียกะ มีแนวทาง สองตัวบนเนาะ
แม่นครับผม
มื้อนี้น้ำเชียกะสิมีแนวทางเลข2ตัวบนเนาะค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านั้นน้ำเชียกะ ว่าง ชุดเต็ม2ตัวบนไปเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็น้ำเชียก็สิบอกว่า น้ำเชียก็ว่า อีก 2-3 มื้อสิมาตัดให้ค่ะ ให้บีบลงค่ะท่านผู้ชมพี่น้องหลายคนเพิ่นบอกว่าเป็นหยังคือบ่ปล่อยเทเดียวให้มันรวดไปเลยคือบ่เน้นมาตัวเดียว
ครับ
เพิ่นก็ยัง คือว่าเนาะค่ะเลขเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันก็ คือว่าแหละเพราะว่าน้ำเชี่ยก็มีตัวเด่นก็ต้อง มีตัวดับนำแล้วก็มีหลายหลายสำนักนะครับผมที่น้ำเชี่ย
ค่ะ
เสียดายเนาะรักพี่เสียดายน้องอยู่ครับพี่น้องเนาะต้อง
ค่ะ ค่ะ มันสิ ตัดทีเดียวให้บ่ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมพี่น้องหลายคนเพิ่นก็เข้าใจเพราะว่าตัวเลขนี่
ครับ
คือว่า มันมาแต่หลายหม่องหลายบ่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แล้วก็ สิมาตัดให้พี่น้องโดยที่ว่า เสียวตัวนี้มาตามใจเจ้าของบางเที่ยมันก็ บ่แม่นสมโลนปานใดเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะก็เลยรอหลายๆเซียนที่เพิ่น ให้คำแนะนำค่ะท่านผู้ชมมันสิเป็นทำนองนี้เด้อค่ะ
ครับ ครับเลขคำนวณเนาะก็ต้องเป็นประมาณนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะน้ำเชี่ยเห็นเพิ่นคอมเมนต์ว่าเป็นหยังคือต้องรอ ช่วงนั้นช่วงนี้คลิปนั้นคลิปนี้คือบ่มาเทื่อเดียวให้มันจบไปเลย <laughs> มันก็บ่ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ต้องรออีกอาจารย์หนึ่งสิเนาะพี่น้องเนาะเจียเพิ่นให้เด่นตัวนั้นตัวนี้มากอะลองมาวิเคราะห์ไปต้องใส่เวลานิดนึงครับผม
ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือชุดตัดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ชุด เต็มน้ำเชี่ยก็ปล่อยไปแล้วค่ะก็มีเก่าคูเนาะ
ครับผม
ค่ะเก่าคูสามตัวบนน้ำเชี่ยก็ปล่อยไปแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมพี่น้องจับตามองดีๆเด้อค่ะ ห้างคาเลขชุดนั้นเข่าค่ะท่านผู้ชม ค่ะเลข มันก็มีเข่ามีหลุดเนาะ
ครับ
ค่ะน้ำเชี่ยนำเสนอ ก็พ่อให้พี่น้องได้รับชมรับฟังในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ครับ
เป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาค่ะมือสุดท้ายนี่ ห่างสิคู่เดียวหางเดียวเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ขอให้เจรไนก่อนเนาะขอให้เจรไนก่อนว่าสิ
ค่ะ
ในสี่หางนี่จะเป็นตัวใดเนาะ
ค่ะ
รอเจรไนนิดนึงครับผม
พี่น้องก็ รอก่อนค่ะ
ครับ
ห้างขาเฮาตัดผาดมาห้างขาเฮาตัด แบบฟ้าวเร่งด่วนใจร้อนคือเซียนเพิ่นล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
น้ำเชียก็อยากออกเพิ่นงวดต่องวด เพิ่นก็บอกว่าอย่าฟ้าวให้คำนวณคักๆแหน่
เฮ้ แม่นครับผม
บางเที่ยเพิ่นก็ คันเฮาโทรไปดูจังซี่เพิ่นก็ว่าเอาไปเลขเด่นไปก่อนจังซี่แหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ ถึงได้มีโค้งสุดท้ายเนาะ
แม่นเข้าใจตามนี้เด้อค่ะผู้เพิ่นเคยเบิ่งเลขเพิ่นเคยติดตามหลายหม่องหลายบ่อนเพิ่นสิเข้าใจ
ครับ แม่นครับผม
ค่ะ เพิ่นก็สิบ่ใจร้อนปานนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา งวดนี้ถ้าแม่นเข้า2ตัวบน3ตัวบน
ครับ
งวดหน้าก็
สิลองเฮ็ดอีกเนาะครับผมลองจับอีกครับ
แม่นค่ะท่านผู้ชม ค่ะ จับตามองกับตัวเลขของพี่สาวกทมไว้ในเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ตัวเด่นโบราณของ พระอาจารย์คงโคราชอย่าถิ่มอย่าป๋าเด้อค่ะท่านผู้ชม ตัวเด่นปูค่ะ
เขามาตลอดมาน้ำเชีย
ป้าท่านได้รู้จักเที่ยอยู่ค่ะ
นั่นล่ะพี่น้องครับผม
ค่ะ พี่น้องสงสัยไล่ไปเบิ่งคลิปอันย้อนหลังเด้อค่ะเพราะว่า
น้ำเชี่ยก็ลงไปนั่น
ลงไปแล้วค่ะ
ครับผมลงไปแล้ว
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวน้ำเชี่ยสิไปตามโค้งสุดท้ายปู่ให้เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิเอาลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะพี่น้องเพิ่นถึงย้อนไปเพิ่นก็หาบ่เห็นบางคนค่ะ
ครับ แล้วจะมีอัน ธงสุดท้ายปูเนาะ
แม่นปู่เพิ่นก็เว้าไว้อยู่ว่าสิให้โค้งสุดท้ายพระอาจารย์โค้งโคราชค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลขเพิ่นก็เข้าดีเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่ FC โคราชหลายๆหม่องล่ะค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชี่ยบ่ได้เอ่ยนามไปเพิ่นก็เข้าทุกท่านล่ะค่ะ
ครับ
ค่ะเอาไปเบิ่งตัวตัดของ เลข2ตัวบนเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมอดสาฟังน้ำเชี่ยเลยเด้อค่ะ ค่ะไปเบิ่งกันเลยค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ชุด2ตัวบนเนาะ
ครับผม
ค่ะ2ตัวบนน้ำเชี่ยปล่อยไปก่อนหน้านั้นก็คือเก่าชุดเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
ก็ถ้ามักทั้งเก้าชุดก็จัดได้พี่น้องเนาะจัดเบาๆก็ได้ครับผม
แม่น ค่ะ
ครับถ้าบ่มักที่ตัดให้
ถ้าบ่มักเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มื้อนี้กะน้ำเชี่ยกะมาตัดให้เด้อค่ะก็คือ เหลืออยู่4คู่เนาะ
ครับผม
ค่ะ72 32 62 92เด้อค่ะท่านผู้ชม มื้อสุดท้ายสิเหลือหางเดียวขอให้ปรึกษา หลายๆหม่องหลายๆบอนกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะสิเหลือหางเดียวเอาค่ะท่านผู้ชมจดเอาเด้อค่ะมัก
ชุดเต็ม
หมดก็ ซื้อหมดแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ อย่าพึ่งลงทุนหลายเด้อค่ะเมีย FC พลอย FC ค่ะ เนาะๆอ่อนๆไว้ก่อนค่ะ เพราะว่ากะน้ำเชี่ยกะนำเสนอเป็นครั้งแรกเนาะอันสำหรับแบบนี้ค่ะ
ครับ
2ตัวบน กะ อ่อนๆเนาะๆคือเก่า
ครับน้ำเชี่ย มีตัวใดแน่ครับผมสี่หางนี่
สี่หางกับ72 32 62 92มือสุดท้ายสิเหลือตัวเดียวโขกหมกเด้อค่ะท่านผู้ชม3ตัวบนกับสิเหลือตัวเดียวโขกหมก2ตัวบนกับสิเหลือตัวเดียวโขกหมกเลขล่างกับสิเหลือตัวเดียวโขกหมกเด้อค่ะท่านผู้ชมมือสุดท้ายมือเลขออกค่ะ
ครับ
พี่น้องก็เข้าใจเนาะว่าเป็นหยังคือว่าม้วนเดียวจบ ก็คือน้ำเชี่ยเว้าให้ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชม ล่อหลายหม่องหลายบอนเนาะ
ครับผม
ค่ะบ่ต้องใจฮ้อนดอกค่ะท่านผู้ชม ใจเย็นๆงวดนี้สิรับเงินแน่นอนสิได้
<laughs> ฟ้าหลังฝน
<laughs> ค่ะสูตรนี้มันเป็นสูตรฟ้าหลังฝนค่ะใจเย็นๆทำใจสบายสิได้เงินค่าไถนาบัดนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอา
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เป็นแนวทางแหละพี่น้องเนาะพี่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแนวทาง
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้น้ำเชี่ยก็ขออวยพรให้เพิ่นได้ถือเนาะ
ครับผม
ค่ะ งวดนี้ล่ะค่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ติดตามน้ำเชี่ยสิได้ถือเนาะ
ครับ
ค่ะ ฟ้าหลังฝนสูตรนี้ค่ะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม
แคปหน้าจอไปเด้อครับผม
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ล่อมือสุดท้ายอีกเนาะค่ะเหลือ บนคู่เดียวล่างคู่เดียวเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ วิ่งก็วิ่ง2เด้อค่ะบน ล่างก็วิ่ง7เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเนาะค่ะเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะพี่น้อง FC ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชียในงวดวันที่16พฤษภาคม6ค่ะถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ